กับสวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Shadow Fight 2 นะครับผม และวันนี้เราจะมาดูว่า อาวุธในด่าน อาวุธในด่าน ตอนเนี้ยโชกุนเนี่ย Iron อะไรวะ Iron Range หรือเปล่าไม่รู้ Iron Range ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเรามาดูอาวุธกันดีกว่า รีวิวอาวุธที่อยู่ใน map นี้นะครับผม map โชกุนนะ โอ้โหอาวุธดี ไม่ถูกโฉลกกับมันเลยวะ อันนี้ยังอุ๊ย ด่านนี้ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอาวุธที่ใช้เพชรซื้อเท่าไหร่นะครับผม ฮะ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่เลยเอาตรง มาดูชุดเกราะกันบ้างนะครับผมชุดเกราะของเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมไล่ออกมาให้ดูทีละอัน ตัวนี้มาเนาะ เอ็งเจิลไม่ใช่ ชิดเยเดดมาร์กว่ะ อ๋อ เราดูฝั่งของหัวกันบ้างนะครับผม น่ารักฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียว ไอ้นี่มันหมวกอะไรกันทำไมมันดู ดูแปลกๆนะ อันนี้หมวกเท่ป่ะเฮ้ ยังไงแล้วก็น่าจะได้ใช้หมวกอันนี้ นะ ได้ใช้เลยแล้วล่ะนะ เมมโป เป็นหมวกที่น่าสนใจนะครับ แล้วทางฝั่งของเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร จำชื่อไม่ได้มันเรียกว่าอะไรพวกนี้ ดาวกระจายไม่ใช่มันเป็นภาษาอังกฤษอะภาษาอังกฤษ ไอ้พวกนี้คืออะไรวะ เอ้าลืมได้ไงเนี่ยโอ้โห ไอ้นี่อีกแล้วเหรอเนี่ย ศึกดาวกระจายช่วงเริ่มน่าเบื่อ ปลาเป็นนี่แล้วปลาอืดๆเนี่ย อ้าวนี่ครับผมเรามาดูทางฝั่งของเมจิกกันบ้างนะครับผม ฟูบนี่น้ำพลังน้ำ อุกกาบาต asteroid ใช่ป่ะ asteroid asteroid มีสองอันนี้นะครับผม นั่นแหละครับ พลังน้ำ ฟากก็ให้ ส่วน special พวกนี้ก็น่าจะลดลงตามน่าจะเพิ่มขึ้นตามกันมานะ เนี่ย ผมไม่อยากใช้อาวุธตัวนี้แล้วมั้งเราหันไปพึ่ง magic กันดีกว่านะผม ฮ่าฮ่าฮ่า ซื้อชุดเกราะไปด้วยนะครับ ดาวกระจายไม่ต้องซื้อ มีแต่เล่นยากๆนะไม่เอาดีกว่า เล่นรู้สึกลำบากใจเหมือนไม่ได้เล่นเหมือนไม่ได้ใช้อะ แบบอัพไปก็ไม่ได้ใช้อะไรประมาณนี้ เพราะว่าผมไม่ถนัด นั่นเองนะ มาแต่จะอัพตัวไหนก็ได้นี่หว่า เฮ้ เข้าทางสิครับ enchant ด้วยไม่ เอารอไปอัพตอนเจอกับโชกุนดีกว่า ใช้ไปรอเลยเนี่ย ไหนดูซิโอ้เป็นระดับ hard แล้วครับผม easy ดนตรีมันแปลกๆเนี่ย โอ้โห โอ้โหโดนเต็มๆเลย โดนกันหน่อยไหมตีมันให้ไม่เข้าครับ ระเบิดไปดิ